สวัสดีครับ ช่องแสงคำเตยชาแนล มาพบมาพ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้อยู่ไฮ่อยู่นาเก่าครับ พามาเบิ่งสาครับ สาน้ำที่ขุดไว้ เนื้อที่ตรงนี้ประมาณไร่หนึ่งครับ ขุดเสร็จเรียบร้อยละ เสร็จหลายมื้อแล้วล่ะ แต่มีภารกิจหลายครับ เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย นี่ คูสา คันบักใหญ่พี่น้อง แปลงหญ้าครับ แปลงหญ้าให้ควาย ก็เริ่มขึ้นแน่แล้วล่ะ เริ่มมีหญ้าขึ้นละ ตัวนี้เราขุดเพิ่ม เพื่อที่ว่าจะสูบน้ำมาใส่หญ้า แต่ว่าเบิ่งแล้วคงสิสูบบ่ได้ครับ สูบไปก็คงสิเบิด ต้องรอหน้าฝน ฝนตกมาจักหน่อย ค่อยได้ขุด บริเวณคูสานี่ก็สิปลูกบักพร้าว บักฮุ่ง บักม่วง หลักๆ ก็สิปลูกบักฮุ่ง มะเขือเทศ ที่มันใช้สำหรับส้มตำได้นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะบ่ได้ซื้อหลาย บ่ได้ลงทุนหลาย นี่ครับ เราก็ต้องอ้อมฮั้วไว้ก่อน เดี๋ยวควายที่เข้ามายำ คันคูเราก็แล้วใหม่ๆ มันสิมุ่นครับ สูงเด้พี่น้อง สูง สูงเติบ น้ำแบบงามอยู่ครับ นี่ ทางเข้าน้ำเฮาจ่งไว้ครับ บ่ให้เพิ่นอัด เวลาน้ำไหลมาจากฝนนั่นล่ะ น้ำฝนไหลมา ให้มันลงมานี่ครับ หน้าแล้งปีหน้าน่าจะได้ผล สาหน่วยนี่ครับ มันคูก็ใหญ่อยู่ น้ำก็ใสติ่งดิ่งเลย เป็นตาอาบดีครับพี่น้อง น้ำ น้ำงามอยู่ แต่ออกบ่หลาย คิดว่าสิออกหลายกว่านี้ก็บ่ออก เป็นนาโนนจักหน่อยเนาะครับ นี่ครับ กั้นไว้บ่ให้ควายเข้ามา ถ้าควายเข้ามาเนี่ยยุ่งแท้ ล้อมฮั้วไว้ ล้อมลวดหนาม เบิ่ง ผมเล่นแต่หลักฮั้วอันใหญ่ อันน้อยเดี๋ยวควายผมนี่มันนี่จัดการครับ ผมเอาฮั้วใหญ่ไว้ก่อน นี่ครับพี่น้อง โอ้ ไฮ่นาอีกสองสามไฮ่อยู่ข้างล่าง ฮอดฤดูกาลทำนาก็สิเฮ็ดนานี่นะครับ สองไฮ่สามไฮ่นี่ละ ปลูกข้าวปลูกหญ้า ทั้งหญ้าทั้งข้าวล่ะครับ ให้ควาย นี่ครับ คุณครู ครูสา โอ้ย อยากโตนน้ำมึงเด้ เป็นตาเย็นครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแปลงหญ้าเด้อครับ นี่ครับ แปลงหญ้า เริ่มขึ้นแล้วล่ะ แต่ว่าก็ยังแล้งครับพี่น้องครับ แปลงหญ้าให้ควายครับ ครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งครับ หญ้าเริ่มขึ้นละ ขึ้นหลายละ ปลูกทั้งแตงทั้งถั่วแล้วครับ อยู่นี่ ทั้งหมากแตงหมากถั่วครับ หญ้าเริ่มแล้ว เริ่มจะขึ้นแล้ว ครับ หญ้าครับ บักถั่วครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ เนี่ย ลูซี่ จินนี่ก็มีเด้อครับ เนี่ย ขึ้นแล้ว โอ้ย ลำบากจักหน่อยครับ ถ้าปลูกหน้าฝนก็สิดีอยู่ แต่ว่ามันแล้งเนาะ เฮามีควายหลาย เฮาก็ต้องปลูกหญ้าครับ ใช้ระบบสปริงเกอร์นำครับอยู่นี่ ท่อเดินมานี่ประมาณ 20 เมตรได้ครับ ท่อน้ำ ท่อนิ้วหนึ่ง แล้วก็เฮามาแยกเป็นสปริงเกอร์ ไปเป็นสายเป็นสาย เป็นเส้นเป็นเส้นครับ เอาบางอย่างนะครับ ข้าวโพดก็ปลูกได้พี่น้อง ปลูกข้าวโพดครับ ปลูกทั้งข้าวโพดทั้งหญ้าละครับ ครับ ขึ้นเบิดละ พอจักหญ้าพอจักข้าวโพด ปนกันไป ข้าวโพด กินฝักแล้วก็ลำมัน ใบมันก็เอาให้ควายต่อละครับ นี่ หญ้าพี่น้อง หลายเลยครับ สังเกตเบิ่งดีๆ พุ้น กำลังขึ้น จังซี่นะแม่ เซาเมื่อยแหน่จังหน่อย หดน้ำไป กังวลว่าหญ้าสิขึ้นบ่ แต่มันก็ขึ้นอยู่ครับพี่น้อง เห็นบ่ หญ้า หว่านไปหม่องใดก็ขึ้นเบิด ขึ้นทั่วเลยครับ ช่วงนั้นบ่มีข้าวโพดนะครับ มันก็เลยเป็นบางๆ แต่ว่าหญ้าขึ้นไปเบิดเลยครับ พุ้น ยาวฮอดพุ้น ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งควายนะครับบัดนี้ นี่ครับ ระบบแท็งก์น้ำ ติดตั้งโซลาร์เซลล์ เจาะบาดาล นี่ครับ แปลงหญ้า เอ้า ลูกน้อง บักน้อยกับอีขาว ลูกน้องคู่ใจ ไสล่ะ 08 ไปไสวะ 08 นอน โอ้ ยุงบ่ค่อยมีปานใด เพิ่นพากันนอนนะ พากันนอน ผสมช้างอุดรไว้ละสองตัว กับผสม 08 นี่นะ พ่อพันธุ์ประจำฟาร์มเนาะ ติดไปแล้วสองตัว สองแม่ อยู่คอกนี่ก็มีสี่ตัว ลูกเพิ่นเบิด เพิ่นได้ลูกชายสองตัวแล้วแม่นี่ ได้ลูกสาวตัวหนึ่ง อยู่ในท้องก็ 08 จัดการแล้ว จะมีแนวกินบ่ล่ะพ่อ นี่ พ่อพันธุ์ นอนสบาย เฮ้ย ลุก ลุกดู ลุกดู ลุก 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 โชว์ตัวหน่อย เฮ้ย ลุก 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 บ่ยอมลุกเว้ย แม่นี่ก็ผสมช้างอุดรติดละ บ่ยอมลุกอีก แม่นึง ผสมช้างอุดร ติดละ โอ้ย เฟียงกะเบิดละพี่น้อง คอกเฟียงกับมุ่นนี่เด้อนี่ คอกเก็บเฟียง ซื้อใหม่มาว่าทันได้ลงมืออยู่ครับพี่น้อง นี่สิมาเฮ็ดโรงเก็บเฟียง คอกเก็บเฟียงใหม่ บรรยากาศคอกควายบ้านๆ ครับ คอกควายบ้านๆ สท.มนตรี มูลสาร คอกควายบ้านๆ เงินเฮาบ่หลาย เฮาก็ค่อยๆ เฮ็ด ค่อยๆ สร้างไปนะครับ ค่อยๆ พัฒนาไป คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ ขอบคุณแฟนคลับทุกผู้ทุกคน รายเก่ารายใหม่ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแสงคำเตยชาแนลด้วยครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ สบายดี สวัสดีครับ ขอบคุณครับ